นายณรงค์สมบัติใหม่ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรได้จัดประชุมผู้ปกครองของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสหลังประชุมผู้ปกครองในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชไปก่อนหน้านี้ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีผู้ปกครองให้ความร่วมมือเข้าร่วมประชุมกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเนื่องจากปัจจุบันปัญหาการออกจากการเรียนกลางคันของ นักศึกษาในสถานศึกษาภาคอาชีวศึกษานั้นเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องสาเหตุจากองค์ประกอบหลายประการวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่ประสบปัญหาจึงเร่งหาทางออกโดยดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นจากเดิมจะเชิญประชุมเฉพาะช่วงการปฐมนิเทศศึกษา ที่นักศึกษาเข้าเรียนใหม่เท่านั้นได้มีการปรับเปลี่ยนให้มีการประชุมบ่อยขึ้นโดยผู้ปกครองก็ มีการจัดประชุมเพิ่มขึ้นในทุกเทอมการศึกษาเพื่อให้ผู้ปกครองได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทำงานของวิทยาลัยอย่างถูกต้องครบถ้วนพร้อมกับรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับความประพฤติของบุตรหลานตนเองโดยตรงจากครูที่ปรึกษาทั้งนี้เพื่อดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันปัญหามากขึ้นพร้อมชี้แนะแนวทางการทำงานให้ผู้ปกครองทราบถึงแนวทางที่เหมาะสมต่อบุตรหลาน ซึ่งในช่วงเช้าทางวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรได้มีการจัดประชุมร่วมกันทุกฝ่ายทุกแผนกและในช่วงบ่าย ได้จัดให้มีการประชุมย่อยของแต่ละแผนกโดยให้นักเรียนนักศึกษาพาผู้ปกครองของตนเองไปพูดคุยกับครูอาจารย์ที่ปรึกษาในแผนกของตนเพื่อที่จะรับทราบผลการเรียนและปัญหาเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาการออกระหว่างการเรียนแล้วก็เป็นการให้ผู้ปกครองได้มาตรวจสอบด้วยว่าบุตรหลานของตนมาเรียนหนังสือทุกวันนั้นได้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยหรือไม่เป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับนักเรียนนักศึกษาเองแล้วก็ให้ผู้ปกครองมีความเข้าใจสภาพปัญหาต่างๆที่แท้จริงยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งตอนนี้กำลังทำหลักสูตรและคาดว่าจะให้ทันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ ส่วนจะเป็นแผนกหรือสาขาใดก็ต้องคอยฟังประกาศอีกที ทั้งนี้จะต้องดูที่ความพร้อม ของครูของครุภัณฑ์ของสถานที่ สำหรับวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร
ไหนผู้หญิงยกมือหน่อยผู้หญิงยกมือ ผู้หญิง แล้วคุณพ่อคุณแม่
โมงค่ะ เราต้องเข้าแถวเลยนะคะเจ็ดโมง
วันนี้เป็นกิจกรรมที่เรา จัดขึ้นนะครับเราให้ชื่อว่า กิจกรรมวันประชุมผู้ปกครองและวันเพื่อลูกนะครับเป็นกิจกรรมที่จะนำ ผู้ปกครองคือพ่อแม่นะครับแล้วก็ลูกอันเป็นที่รัก นะครับแล้วก็คุณครูโดยเฉพาะยิ่งน่าจะได้ว่าเป็นพ่อแม่คนที่สองนะที่จะคอยดูแลได้มีโอกาสมาพบกัน ได้มีโอกาสมาจับเข่าคุยกัน ในการที่จะ มาชื่นชมผลงานของเขา ผลการเรียนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ สิ่งที่จะเป็น ข้อควรระวัง ทั้งสามคนสามส่วนจะได้มาจับเข่าคุยกันถกปัญหากัน แลกเปลี่ยนกันในการที่จะสนับส่งเสริม สนับสนุนให้ ลูกนะครับลูกศิษย์นะไปสู่จุดหมายปลายทางคือการสำเร็จ นะครับการศึกษาตามเวลาและสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ครับมี ทักษะฝีมือ แล้วก็มีคุณลักษณะ ที่จะสามารถออกไปทำงานได้นะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการ จัดวันนี้ที่เราเรียกว่าวันเพื่อลูกครับ
ขั้นตอนในการพูดคุยมีอย่างไรบ้างคะคุยกันในห้องประชุมที่เดียวเลยหรือว่าดำเนินการยังไงต่อ
ขั้นตอนเนี่ยนะฮะเบื้องต้นขั้นดับแรก ก็จะให้นักศึกษาเนี่ยนะนำผู้ปกครองทุกคนมานะครับใน การประชุมครั้งนี้ หากนักศึกษาคนไหนยังไม่ได้นำมานะครับหรือไม่เข้าประชุมเราก็จะ จัด พิเศษให้รอบพิเศษให้ฉะนั้นหมายความว่าเราตั้งเป้าว่านักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรทุกคนจะต้องผ่านนะฮะการ จัดงานวันพบ ผู้ปกครองและก็วันเพื่อลูกนะครับ ขั้นตอนในการดำเนินการตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นภาพรวมนำเสนอว่าวิทยาลัยมีความสำเร็จมีความเป็นมาในมีประวัติ ในการก่อตั้งวิทยาลัยอย่างไรนะครับและก็แนวโน้มอนาคตของวิทยาลัยจะไปทางไหนนะครับและก็ที่สำคัญที่สุด ผู้บริหารคือผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการที่ดูแลลูกหลานของท่านทั้งฝ่ายวิชาการและฝ่ายกิจการนักเรียนนักศึกษาจะได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยสร้างความเข้าใจสร้างความร่วมมือให้กับผู้ปกครองครับและก็หลังจากนั้น เราได้เชิญวิทยากรพิเศษซึ่งถือว่าเป็นวิทยากรที่ ผู้ปกครองน่าจะได้มีโอกาสได้ได้ฟังเพราะว่าวิทยากรชุดนี้เป็นชุดที่อยู่ปลายเหตุของปัญหา เขาก็จะได้นำเอา ตัวอย่างเอากรณีที่มันเป็นประเด็นของปัญหาวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยมาเล่าให้ผู้ปกครองฟังพร้อมทั้งมาบอกมาแนะวิธีในการที่จะดูแลลูกหลานยังไงให้ทันกับยุคสมัยปัจจุบันนะครับก็คือมาจากศาลเยาวชนและ คดีครอบครัวของจังหวัดพิจิตรนะครับหลังจากนั้นนักศึกษาก็จะจูงมือนะพาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไปพบครูที่ปรึกษาที่แต่ละแผนกวิชานะครับเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์อย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นครับ
นี่การตอบรับของผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือเข้าร่วมประชุมนี่กี่เปอร์เซ็นต์ได้
จากประเมินนะจากการประเมินครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับขณะนี้เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าพึงได้รับความพึงพอใจเพราะเป้าของเราคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้สำหรับปวสเนี่ยก็ดูน่าจะประมาณสัก เก้าสิบสี่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ เหตุส่วนหนึ่งก็คือผู้ปกครองหลายท่านก็ยังติดภารกิจถ้าเป็นทางเกษตรกรก็จะเรื่องไร่เรื่องนานะครับถ้าเป็นผู้ปกครองที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็ไม่มีคนที่จะมาประชุมนะเป็นผู้ปกครองแทนนะก็จะได้นัดหมายเป็นกรณีพิเศษสำหรับผู้ที่ยังไม่มาแต่เป้าของวิทยาลัยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องมาทำตรงนี้นะครับต้องมาร่วมปรึกษาหารือกันครับ
ค่ะ ในการพูดคุยในวันนี้ในส่วนของผู้ปกครองเขามีข้อเสนอหรือว่าข้อเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมจากวิทยาลัยไหมคะ
ก็จากที่ฟังรับฟังผู้ปกครองทุกคนก็ให้การตอบรับดีให้ความชื่นชมนะว่าวิทยาลัยได้สร้างเกราะป้องกันได้มีการเฝ้าระวังเหตุนะครับแทนที่จะให้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับแต่อันนี้เป็นลักษณะของเชิงป้องกันนะที่จะได้รับรู้ปัญหารับรู้สภาพนะของนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบันผู้ปกครองบางท่านบางคนก็อาจจะยังไม่ทันนะเราก็จะได้บอกนะครับว่าสิ่งที่จะต้องระวังสิ่งที่จะต้องสังเกตนะลูกหลานของท่านคือจุดใดนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผู้ปกครองก็ก็ให้ความร่วมมือและก็มีความพึงพอใจนะในภาพรวม
มีข้อเรียกร้องในเรื่องของการ เรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่นี่ด้วยไหมคะ
วันนี้ได้นำเสนอว่า วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะครับเป็นสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดขณะนี้ได้ อยู่ในประกาศของกระทรวงสาธารณสุขในกฎกระทรวงให้รวมเป็นสถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือสี่ซึ่งจะรวมทั้งหมดสี่จังหวัดคือพิจิตรกำแพงเพชรนะครับ นครสวรรค์และอุทัยธานีนะในสี่จังหวัดนี้นะวิทยาลัยจะรวมกันนะตั้งเป็นสถาบันการอาชีวศึกษาซึ่งสามารถที่จะผลิตพัฒนากำลังคนตามหลักสูตรทั้งปวช ปวส และปริญญาตรีนะซึ่งปริญญาตรีของสถาบันอาชีวะก็จะเป็นปริญญาตรีที่จะรับต่อจากนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาปวส นะครับไม่ได้รับมาจากม หก นะฮะทั้งนี้เนื่องจากว่าปริญญาตรีสายนี้จะเป็นปริญญาตรีสายปฏิบัติ เป็นสายนักเทคโนโลยีนะไม่ใช่สายวิศวะหรือ engineer ซึ่งถือว่าขณะนี้ตลาดแรงงานนะขาดแคลนนะครับขาดแคลนนะครับแทนที่จะ จบแล้วนะครับทางด้านอาชีวะปวช ปวส นะพอไปทำงานแต่ปรากฏว่าไปเรียนต่อสายปริญญาตรีสายสังคมศาสตร์ สายการจัดการซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะในในวิชาชีพที่เขาทำอยู่สักเท่าไหร่นะครับนั้นเพื่อเป็นการสนองความต้องการ ตรงนี้นะสถาบันการอาชีวศึกษาจึงได้เปิดอีกเส้นทางเลือกหนึ่งในการให้นักศึกษาได้ต่อปริญญาตรีสายปฏิบัติการ
ในช่วงเวลาการศึกษานี่คือเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าอย่างไรคะสำหรับ
ในรายละเอียดเนี่ยกำลัง ดำเนินการจัดทำร่างหลักสูตรนะครับร่างหลักสูตรวิธีการจัดการการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรนะครับก็คงต้องอีกสักระยะหนึ่งแต่คาดว่าจะให้ทันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือเปิดเรียนพฤษภานะครับแต่จะเป็นสาขาใด นั้นเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมเพราะการจะเปิดปริญญาตรีให้ได้คุณภาพสายปฏิบัติการหรือสายนักเทคโนโลยีนะจะต้องมีความพร้อมหลายๆเรื่องนะอาจารย์หรือคณาจารย์ที่สอนก็ต้องมีวุฒิมีความรู้ความสามารถที่จบ สายตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอก นะเครื่องไม้เครื่องมือครุภัณฑ์ห้องทดลองก็ต้องมีอย่างเพียงพอนะครับขณะเดียวกันก็จะต้องมีความพร้อมนะด้านอื่นๆอีกสถานประกอบการที่จะมาทำความร่วมมือ ร่วมกันในการผลิตพัฒนากำลังคนด้านปริญญาตรีสายเทคโนโลยีก็ต้องมีด้วยนะครับ
ในเรื่องของ เด็กที่จะเข้าเรียนเด็กที่จบจากวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนี้จะได้โควต้าไปเลยหรือหรือไม่คะเพื่อที่จะเรียนที่นี่
อันนี้รายละเอียดกำลังดูอยู่นะครับการกำลังดูอยู่ส่วนใหญ่ก็ หนึ่งสายไหนจะเปิดก็ต้องดูความพร้อมอย่างที่ที่นำเรียนนะครับส่วนใครจะได้เรียนต่อหรือไม่อย่างไรก็คงต้องมีระบบการคัดนะการคัดการจัดสรรนะการเลือกนะให้ได้คนที่ มีคุณสมบัติพร้อมนะมันจะเป็นเรื่องพื้นฐานของ การเรียนนะครับพื้นฐานของ คุณลักษณะอื่นๆนะที่แต่ละหลักสูตรเนี่ยกำหนดไว้